Roithai Idea
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแอมปติญญาใน Roithai Idea ครับ ภารกิจมหัศจรรย์แห่งผลไม้วันนี้นะครับ ที่ผมจะพูดถึงในเมืองไทยที่ดังที่สุดและหาง่ายที่สุดนั่นก็คือมะม่วงนั่นเองครับ จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ วันนี้นะครับเราจะทำเมนูยำมะม่วงสามกรอบครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใช้รอยไทยต้มยำน้ำใสใส่ไปก่อนเลยครับ ต่อมานะครับใส่พริกป่นลงไปครับ ใส่เกลือ ใส่หอมแดงครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ปลากรอบครับ ใส่ปลาหมึกกรอบลงไปครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเราก็จะใส่นางเอกของงานเราไปเลยดีกว่าครับ พอเข้ากันแล้วเนี่ยนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนชอบนะฮะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าครับ ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราเหลือไว้โรยครับ เราใช้ผักชีแต่งให้สวยงามครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจมหัศจรรย์แห่งผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือยำมะม่วงสามกรอบนั่นเองครับ ง่ายคุณผู้ชมเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนละครับ ครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวแอมจะแนะนำเมนูอะไร คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามแอมได้ใน Roithai Idea ครั้งนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Ampolfood.